มีคนเดินมามีคนเดินมาครับผม ปิดไฟปิดไฟ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนลุงป้านาอาทุกๆคนทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang นะครับวันนี้ผมก็ได้กลับเข้ามาในป่าอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะ ขึ้นไปนอนบนห้างสูงของน้องเด่นที่น้องเด่นเนี่ยได้มาทำเอาไว้นะครับผม ดูแล้วนะครับห้างเนี่ย โดนทำสองครั้งนะครับครั้งแรกรู้สึกว่าจะอยู่ตรงนั้นแล้วก็เล็กมากนะครับครั้งที่สองอยู่ข้างบนนู่นแล้วก็จะใหญ่ขึ้นนะครับผมดูแล้วนะครับสามารถที่จะนอนได้สองคนถึงสามคนเลยนะครับแล้วก็น่าจะแข็งแรงกว่าอันเก่านะครับผม แล้วก็น้องเด่นแล้วก็น้องๆคนอื่นๆมานอนเนี่ย เจอนั่นเจอนี่เจอหลายๆอย่างนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะลงมานอนดูคนเดียว นะครับว่าตกกลางคืนเนี่ยผมจะเจออะไรเหมือนที่น้องๆเขาเจอกันหรือเปล่านะครับผม สิ่งสิ่งนั้นมันอาจจะเป็นสัตว์ป่าก็ได้ก็ได้นะครับที่น้องๆเขาเจอกันนะครับผมโอเคครับไปกันเลยครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาผูกเปลอยู่บนห้างของน้องเด่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมจะ ต้มน้ำร้อนเพื่อจะทานมาม่านะครับผม วันนี้อาหารผมก็ low-tech low-tech หน่อยนะครับ <laughs> ก็มาถึงก็จะค่ำแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะครับ อ่าใช่ในช่วงหน้าแล้งแบบนี้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าก่อไฟนะครับผมเวลาเข้าป่าแม้กระทั่งตัวผมเองผมพยายามจะไม่ก่อไฟนะครับ มาครับมาต้มน้ำร้อนกันครับผมนี่ครับผมนี่ก็คือถุงร้อนนะครับ สำหรับจะทำให้น้ำเนี่ย ร้อนนะครับ เดี๋ยวผมใช้งานให้ดูอาจอาจจะมีหลายๆคนที่ยังไม่รู้นะครับ แต่ก็หลายๆคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ นี่เราแกะออกมาจากซอง พลาสติกแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้นะครับ ทีนี้เราต้องเอาน้ำเนี่ย ใส่ในนี้ก่อนก็ได้นะครับ จะดีกว่าผมคิดว่าเนาะ ใส่ในมาม่าของผมเลยนี่ ใส่ลงไป แบบนี้ เอาน้ำแค่นี้น่าพอเนาะ อ่าแล้วก็ ต่อไปนะครับ เราจะเอาน้ำอีกขวดหนึ่งจริงๆต้องใช้น้ำขวดเดียวกันก็ได้นะครับ แต่ว่าผมใช้น้ำอันนี้ น้ำอันนั้นมันมันมันเย็นนะครับ ใช้น้ำนี้ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้ นะครับผมนี่เลย อ่า เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะร้อนนะครับผม ไม่นานนะครับไม่นาน ก็ถ้วยถ้วยเนี่ยซ้อนลงไปเลย แบบนี้นะครับถ้วยมาม่าของเรา ห้ามให้น้ำที่มีถุงร้อนเนี่ย หกลงไปใน ถ้วยมาม่าเราเด็ดขาดนะครับ อ่าตอนนี้ก็มีเสียงเริ่มร้อนแล้วเนาะ จับมือข้างๆอ่า ตอนนี้ยังไม่ร้อนนะครับ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วเริ่มเดือดแล้วนะครับ มันจะค่อยๆร้อนนะครับผม นี่ครับมาม่าสุกแล้วนะครับ ค่อนข้างร้อนเลยนะครับแต่ว่ายัง ร้อนไม่ดีพอนะครับ ถุงร้อนอันนี้ผมซื้อมาจากออนไลน์นะครับมันร้อนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ นี่ มีถุงร้อนแบบนี้ก็ดีนะครับจะได้ไม่ต้องก่อไฟอย่างที่ผมได้บอกนะครับสะดวกสบายในการ ทำให้อาหารเนี่ยอุ่นหรือร้อนในที่สูงๆแบบนี้นะครับ หรือที่ไหนก็ตามที่ไม่เหมาะในกับการก่อไฟนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะทานมาม่าก่อนนะครับ นี่ บิสมิลลาห์ อืม อืม อร่อย เหมือนมีคนทำ <coughs> เนี่ย มัน ตอนนี้ ผีจะหลอกก็หลอกไปผมหิว ตอนนี้ผมก็ทานมาม่าเสร็จแล้วเนาะนะครับผมต่อไปผมก็จะ นอนแล้วนะครับนอนฟังเสียงธรรมชาติ บนห้างในป่าบริเวณแห่งนี้นะครับผม บรรยากาศในณเวลานี้นะครับ ดีมากๆเลยนะครับผมมีเสียงจิ้งหรีดเรไรมีเสียงนกตบตบยุงนะครับ ดังตลอดเวลาเลยนะครับผม เป็น เสียงแล้วก็ บรรยากาศที่ดีนะครับผม อ๋อไม้ไผ่แตก นะครับผม หน้าแล้งจะเป็นอย่างนี้นะครับ เวลาไม้ไผ่มันแห้งมากๆนะมันก็จะแตกดังโป๊ะนะครับดังบางทีดังลั่นเลยก็มีนะครับแต่มันมันดังไม่เหมือนเสียงปืนเสียงประทัดนะ มันดังโป้งมันดังแบบ เสียงโป่งๆหน่อยนะครับ แต่เป็นเสียงปืนเนี่ยมันจะเสียงแบบว่ากังวานหน่อยนะครับผม <sighs> ตอนนี้นะครับผมก็นอนฟังเสียงธรรมชาติเนี่ย ได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับ ผมก็ยังไม่เจอสิ่งผิดปกติใดๆแล้วก็ยังไม่เจออะไรที่ ผิดปกติอย่างใดนะครับ มีเสียงคุย ได้ยินไหมครับ เสียงคุยยังจาง แบบเบาๆ เดี๋ยวผมจะให้ฟังครับ จริงๆผมได้ยินมาทีสองทีแล้วนะครับแต่ว่าเสียงเนี่ยเบามากเดี๋ยวผมจะให้ฟังนะครับ ไม่รู้ในกล้องได้ยินหรือเปล่านะครับ ไม่รู้ว่าในกล้องได้ยินหรือเปล่านะครับฟังไม่เป็นภาษาอะไรนะครับ ยังดังอยู่เลยนะครับ จริงๆเข้าป่าแล้ว ถ้าได้ยินเสียงคนคุยกัน นะครับเราไม่ควรทักเราอยู่นิ่งๆแล้วก็ฟัง หรือเราเจออะไรที่มันผิดปกติเราก็ไม่ต้องไปทักเราก็อยู่เฉยๆแล้วก็ แล้วก็เอ่อ สังเกตดูมันคืออะไรกันแน่ถ้าไม่เจอ เอ่อไม่เจอว่าต้นเสียงมันมาจากไหนก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็อยู่เฉยๆของเรา โอเคผมจะไม่สนใจมันแล้วนะครับ ผมนอนฟังเสียงธรรมชาติดีกว่าเนาะมา คืนนี้ดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะครับทุกคน ผมเนี่ยมองเห็นดาว เต็มท้องฟ้าไปหมดเลยนะครับเพราะว่าใบไม้เนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับเนื่องจากว่าหน้านี้เป็นหน้าแล้งนะครับ อยู่ในช่วงหน้าใบไม้ผลินะครับผม มันก็เลยมองดาวได้เห็นเต็มท้องฟ้าเลยนะครับไม่รู้ว่าในกล้องนี้เห็นหรือเปล่านะครับผม แต่ผมนี่เห็นได้ชัดเลยนะครับ มีลมพัดอ่อนๆนะครับแล้วก็เสียงแมลงในป่า เสียงธรรมชาตินะครับผม ผ่อนคลายมากเลยนะครับ มีคนเดินมามีคนเดินมาครับผม ปิดไฟปิดไฟ เดินผ่านไปไกลแล้วนะครับ ผมไม่รู้ว่า อ๋อ พันล่าสัตว์หรือเปล่าหรือยังไงนะครับผมไม่กล้าเปิดไฟ ไม่กล้าเรียกด้วยนะครับ ถ้าเจอแบบนี้อยู่นิ่งได้นิ่งเลยนะครับ ไม่ต้องเปิดไฟไม่ต้องเรียกไม่ต้องอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับนอนดูเฉยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผม ขอนอนฟังเสียงธรรมชาติ ท่ามกลางความมืด แล้วก็ในป่าแห่งนี้นะครับผม ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้านะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับผม บรรยากาศเวลาเช้านี่ดีมากๆเลยนะครับ มีเสียงนกเสียงไก่ป่าเนี่ย ดังอยู่ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีแสงแดดอ่อนๆส่องจากด้านนู้นนะครับผม โอ้เป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ถ้าได้กาแฟร้อนๆสักแก้วนะ โอ้โห แล้วก็ขนมปังสักสักชิ้นนะ จะเป็นอะไรที่โหเข้ากันมากเลยนะครับผม บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ เมื่อคืนนะครับ ตกดึกๆเนี่ยก็ค่อนข้างจะหนาวนะครับ ผมก็เลยได้เอาเสื้อกันหนาวแล้วก็ผ้าห่มเนี่ยมาห่มนะครับผม ก็อุ่นสบายเลยนะครับผม ตอนเช้าก็เย็นสบายเหมือนกันนะครับ ส่วนเหตุการณ์เมื่อคืนนะครับ ที่ผมเจอคนเดินผ่านตรงนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นนายพรานหรือเป็นใครนะครับ แต่ผมมันเป็นคนแน่นอนนะครับ เป็นคนแน่นอน แล้วก็เสียงคุยกันงุ้งงิ้งงิ้งที่ผมฟัง <laughs> จับใจความไม่ได้มันจาก หลังเขาด้านนู่นนะครับ นู่นทางนู่นนะครับผม อันนั้นจับใจความไม่ได้ว่าเขาคุยอะไรกันแล้วเป็นเป็นภาษาอะไรนะครับ พอเวลาผมเงี่ยหูฟังปุ๊บเสียงมันก็จะค่อยๆหายไปนะครับ แต่เวลาผมไม่ได้สนใจผมทำนู่นทำนี่เสียงมันก็จะเริ่มเริ่มดังขึ้นมานะครับผม น่ะมันจะเป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับ จริงๆผมได้ยินตั้งนานแล้วตั้งแต่ผมมาถึงแรกๆตั้งแต่ผมต้มน้ำแล้วนะครับ แต่ว่าผมก็นึกว่าหูฝาดหรือมันเป็นเสียงสัตว์ แบบว่าเสียงนกบางอย่างหรือเปล่า พอผมฟังดูดีๆปุ๊บมันเออมันไม่ใช่นะครับ มันไม่ใช่เสียงสัตว์นะครับผม ก็ไม่รู้มันเป็นเสียงอะไร หลังเขาตรงนี้นะครับ จะมีทางเก่าเก่ามากนะครับ เป็นทางรถในสมัย สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขามีการ ขนไม้มาตัดไม้นะครับ ในเมืองไทยสมัยก่อนเขามีสัมปทานกันตัดไม้ในเขตชายแดนไทยพม่าอะไรประมาณนี้ในป่านะครับ ก็จะเยอะนะครับ แล้วก็คนเนี่ยจะเสียชีวิตกันเยอะนะครับ บางคนก็เป็นไข้ป่าตาย บางคนก็ อะไรอะฆาตกรรมกันก็มีนะครับผม มีการเสียชีวิตหลากหลายรูปแบบนะครับผม ดังนั้นผมก็เลยไม่มั่นใจนะครับว่าสิ่งที่ผมได้ยินนะครับ มันเป็น เสียงของสิ่งสิ่งลี้ลับหรือเป็นเสียง จากสัตว์นะครับผม อันนั้นผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อคืนผมก็ไม่ได้เจออะไรรุนแรงเหมือนที่น้องๆเขาเจอกันนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะผมนี่ อาจจะดวงแข็งหรือเปล่านะครับ ผมไม่ค่อยกลัวผีอยู่แล้วนะครับ สิ่งลี้ลับนี่ผมไม่กลัวแต่ว่าผมก็ไม่ยุ่งนะครับคือผมเวลาผมผมเข้าป่าผมคิดในใจเสมอว่าโอเค เราต่างคนต่างไปนะ ผมก็ไปทางของเราเขาก็อยู่ เขาก็อยู่ส่วนของเขาผมก็อยู่ส่วนของผม ก็แค่นั้นเองนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ ไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ก็จะต้องลาพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอา ทุกๆคนไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆคนใหม่ๆที่เข้ามาชมคลิปของผมเป็นครั้งแรกก็ กดแจ้งเตือนลูกกระดิ่งแล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับ